ใบหม่อนอวดรูปละมุนคู่น้องคากิลูกชายคนแรก โอ้โห คุณแม่ป้ายแดงสวยเป๊ะมาก ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับใบหม่อนกิตติยา ภรรยาคนสวยของแจ็คแฟนฉันที่ได้คลอดน้องคากิลูกชายคนแรกไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและเพื่อนพ้อง ก็มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างสนั่นเลยล่ะค่ะ ล่าสุดหลังจากที่ฟื้นตัวได้ดี คุณแม่คนสวยอย่างใบหม่อนก็ได้ออกมาเผยภาพละมุนคู่กับลูกชายสุดที่รัก ลงในอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าแม่เพิ่งฟื้นตัวมาลงรูปแล้วครับ ตอนนี้หลงลูกชายที่สุด กอดหอมฟัดทุกวันเลย ใบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่รับขวัญส่งกระเช้าและของทุกอย่างที่ส่งมาให้น้อง และขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องคากินะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้เห็นความสวยออร่าเต็มเฟรมของสาวใบหม่อนอย่างนี้แล้ว ก็แทบจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพิ่งคลอดลูก แถมแฟนๆนั้นต่างก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์คอมเมนต์ชมกันสนั่น และทางด้านแจ็คแฟนฉันนั้นก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยข้อความสุดหวานว่ารักเมียกับลูกที่สุดในโลกเลยครับ บอกได้เลยค่ะว่าแต่ละช็อตแต่ละภาพน่ารักละมุนสุดๆเลยล่ะค่ะน้องคากิ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ